สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะครูโอ้สอนไทยนะคะวันนี้เราจะมาเรียนภาษาเขมรกันนะคะ ภาษาเขมรนั้นเป็นภาษาที่มีอิทธิพลในภาษาไทยนะคะก็ถ้าเราดูตามประวัติศาสตร์แล้วเขมรหรือขอมนะคะเราก็ได้รับอารยธรรมของเขามาลักษณะของภาษาเขมรนะคะจะมีความเหมือนของไทยอย่างหนึ่งก็คือเป็นคำโดดนะคะเป็นคำโดดคืออะไร เป็นคำโดดก็คือมีพยางค์เดียวนะมีมีพยางค์เดียวนะ อ่าแล้วก็มีความหมายอยู่ในตัวมันเองนะคะ อ่ามีความหมายอยู่ในตัวมันเองไม่ต้องมีการแปลความนะคะในภาษาเขมรจัดว่าเป็นภาษาตระกูลมอญเขมรก็คือในอารยธรรมลุ่มลุ่มแม่น้ำโขงนะคะลุ่มแม่น้ำเดียวกันเนี่ยนะคะดั้งเดิมแล้วก็จะมีพยางค์เดียวเป็นคำโดดเหมือนกันมีการเรียงพยางค์เรียงคำเช่นเดียวกับภาษาไทยแต่มันอาจจะแตกต่างไปบ้างในบางอย่างนะคะเอามาดูการที่เรารับอิทธิพลภาษาเขมรมาเนี่ยเรามาใช้ยังไงบ้างเรามาเรามีวิธีในการรับอิทธิพลลักษณะหรือลักษณะของภาษาเขมรในภาษาไทยเนี่ยเรามามียังไงบ้างนะคะอันที่หนึ่งเลย สังเกตดูคำที่มีตัวสะกดดังต่อไปนี้นะคะคือสะกดไม่ตรงมาตรานั่นแหละอย่างเช่นมีจอจานมียอหญิงมีรอเรือมีลอลิงเช่นคำนี้คำว่าเผด็จเห็นไหมคำว่าเผด็จนะคะมีตัวสะกดเป็นจอจานนะคะคำว่าบำเพ็ญมีตัวสะกดเป็นยอหญิงนะคะอันนี้ ก็ออกเสียงตามมาตราตัวสะกดเหมือนกันแต่ว่าสะกดไม่ตรงมาตรานะคะคราวนี้มาดูในข้อนี้ในข้อนี้ก็คือในข้อที่สองก็คือคำภาษาเขมรส่วนใหญ่ จะเป็นคำควบกล้ำถ้าเราลองสังเกต ผู้ที่อาศัยอยู่ตามแถบแถบชายแดนที่ติดกับประเทศกัมพูชานะคะก็จะมีการพูดภาษา มีคำควบกล้ำที่ชัดเจนนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจำได้ไหมที่ครูเคยสอนไปเรื่อง คำควบกล้ำไทยแท้ทั้งหมดสิบเอ็ดตัวเนี่ยนะมีอะไรบ้างมี ตะภาพ ไป กิน คน นะมีด้วย เรือ ลิง แหวนจำได้ไหมเช่น ตอ รอตอรอนะเสียงควบกล้ำ พอ รอปอ รอกอ รอคอรอเนี่ยมีทั้งหมดสิบเอ็ดตัวเนาะนักเรียนลองไปทบทวนดูนะคะที่เป็นคำคำภาษาไทยแท้ คราวนี้ นะคะ คราวนี้ในภาษาเขมรนั้นก็จะมีคำควบกล้ำเหมือนกัน แต่ลักษณะ การออกเสียงคำควบกล้ำของเขานะคะ ตัวพยัญชนะที่ไปเป็นคำควบกล้ำของเขาอาจจะแตกต่างกับเราไปบ้างนะคะ ในข้อที่สามคำภาษาเขมรส่วนใหญ่จะขึ้นต้นด้วย บัง บัน แล้วก็บัม นะคะ จะขึ้นต้นด้วยคำพวกนี้ข้างหน้านะ เช่นคำว่าขึ้นต้นด้วยบัง บังคม บัง บังคับ บังคม บังเหียน บังเกิดอะไรพวกเนี้ยนะคะ นักเรียนต้องดูดีๆเนาะ ในภาษาเขมรไม่ยาก มีนิดเดียวนะคะ หลักสังเกตมีแค่นิดเดียว แต่ว่าเราประเทศไทยเนี่ยเราได้รับอิทธิพลภาษาเขมรค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะคะ ต่อมาในข้อที่สี่นิยมเป็นอักษรนำอ่าเมื่อกี้คำว่าที่นักเรียนเคยยกตัวอย่างให้ครู เช่นตอรอ ตอรอ นักเรียนยกตัวอย่างให้ครู นะคะ อย่างเช่นคำว่า อืม โทษที โทษที ตอ ตอรอลิงนะคะ ไม่ใช่ตอรอ รอเรือนะ เช่น อ่า ครูถามนักเรียนว่า อ้าว แล้วตอรอเนี่ย ตอรอมีคำไหนที่เป็นคำควบกล้ำในภาษาไทยบ้าง นักเรียนก็จะบอกว่า ตลกไงครู ตลกไง อ้าว แต่ตลกอ่ะมันไม่ใช่ คำแท้ๆ มันไม่ใช่คำแท้ๆ มันออกเสียงอักษรนำไง อักษรนำก็คือมีเสียงสระอะในพยางค์แรกนะคะ ก็คือตออะตะ อ่า หอ รอ โอกอหลก อย่างเงี้ย นะคะ นี่เห็นไหม มีเสียงอะ มีเสียงสระอะ แล้วก็มีเสียงหอนำรอ ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นการใช้อักษรนำ ก็คือเป็นภาษาเขมรนะคะ คำภาษาเขมรส่วนใหญ่แล้วเป็น เป็นคำราชาศัพท์ นะคะ เป็นคำราชาศัพท์ที่มีการแปลนะคะ อย่างเช่น คำว่าขนอง ขนงที่หมายถึงคิ้วอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมา คำไทยที่เรารับของเข้ามาเราก็มาแปลงคำ มาแผลงคำ มาแผลงคำให้เป็นคำ เป็นภาษาที่คนไทยเนี่ยพูดได้ง่ายขึ้น เช่นคำเดิมของภาษาเขมร นะคะ เป็นเสียงค่ะนะ ก็คือเราก็แผลงมาเป็นกะ เมื่อไหร่เราเห็นกระกรออากระเนี่ย เรา สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าเป็นภาษาเขมร เช่นคำว่าคดานเนี่ย นะ เราออกเสียงไม่ได้ เราก็มาแปลงเป็นกระดานนะคะ คำว่ากระจอกอ่ากระจอกของเราเนี่ย เรามาใช้คำว่ากระจอกเนี่ย รากศัพท์เดิมมาจากคำว่าขจอก อย่างเงี้ย เป็นต้น นะคะ ต่อมาพอพึ่ง พอพึ่งของเขาเสียงผ่าของเขาเนี่ย เราก็มาแปลงเป็นปละ ปรอะประเห็นไหมสันนิษฐานไว้ว่าคำไหนที่ขึ้นต้นด้วยประ นะ ก็น่าจะแผงมาจาก อ่า น่าจะแผง มาจาก ภาษาเขมรน่าจะเป็นมาจากเขมรเนาะเช่นคำว่า คำว่าอะไรนะคำว่าประสมคำว่าผสมนะคะคำว่าผสมน่าจะมีรากศัพท์เดิมมาจากคำว่า ผสมอย่างเงี้ย นะคะ นักเรียนพอได้นะไม่ยากเลยนะคะโอเคในคลิปนี้ครูจะจบแค่นี้นะคะแล้วก็นักเรียนก็หมั่นทบทวน ทบทวนเนื้อหาเนาะแล้วก็เข้าไปดูใน Classroom นะคะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ